6 นาที ถ้า16เมื่อไหร่ก็ได้10 นาที ไม่ใช่ ถ้า16 16ก็ได้10 นาที สวัสดีจ้าเพื่อนๆชาว YouTube ค่ะสวัสดีค่ะ ช่องหนังช่องละครนะคะสวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีนะจ้าสวัสดีนะคะเพื่อนๆทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีนะจ้าสวัสดีค่ะสวัสดี สวัสดีกันทุกคนนะคะ วันนี้จะกินอะไรหนอ แหละ กินปลาอีก กินปลา กินปลานะคะกินปลานะคะ สวัสดีจ้าเพื่อนๆ สวัสดีกันทุกๆคนนะคะ ชาว YouTube นะคะช่อง YouTube ช่องแดงนะคะ บ้านแดงนะคะสวัสดีค่ะป้าสุวิมลมาไลฟ์เอาเวลาค่ะเอาสัก15 นาทีนะคะ ไม่เอาเยอะค่ะเอาประมาณนั้นประมาณนั้นนะคะถ้าเยอะก็จะไม่ประมวลผลให้นะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะเพื่อนๆเนาะสวัสดีค่ะ ป้าก็จะเอานิทานช่องนี้แหละมาเล่านะฆ่าเวลาใช่ไหม ได้เวลาใช่ไหมนั่นแหละ แม่เลี้ยงใจร้ายค่ะแม่เลี้ยงใจร้ายนะ ก็มีเศรษฐีค่ะมีลูกสาวคนหนึ่งค่ะ ภรรยาตายจากไปตั้งแต่ลูกเล็กๆค่ะลูกเล็กๆนะคะ นั่นแหละ แล้วก็เลี้ยงลูกสาวมาจนโตเป็นสาวค่ะอายุ25แล้ว อายุ25แล้วนะคะ ก็ไปค้าขายต่างหมู่บ้านอ่ะไปค้าขายต่างหมู่บ้าน บางครั้งก็ไปเป็น15 วันเดือนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยกลับมา ไปขายของอะเนาะ ขายของหมดแล้วก็กลับอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไปเป็นพ่อค้าขายของไปเรื่อยคนรวยนะ <coughs> ทีนี้ก็ ลูกโตจนเป็นสาวแล้ว แล้วก็ ไอ้ลูกสาวก็ถามพ่อว่าพ่อไม่อยากแต่งงานใหม่เลยเขาบอกเขาไม่อยากแต่งหรอก ถ้าแต่งมาแล้วเกิดแม่เลี้ยงไม่ดีลูกจะลำบากอย่างเงี้ยนะ ทีนี้ลูกมันบอกว่า ก็ไม่เป็นไรหรอกตอนนี้เขาโตแล้วอย่างงู้นอย่างนี้ไง พ่อมันก็ ไปคราวนี้ก็ไปเจอเพื่อน เจอเพื่อนเพื่อนก็ยุเฮ้ยผู้หญิงคนนั้นผู้หญิงคนนั้นมองแกว่ะมองแกมองแก เจ้านี้ก็เดินเข้าไปคุย เข้าไปคุย เข้าไปคุยนะ ผู้หญิงคนนั้นตามกลับบ้านเลยค่ะ ผู้ชายคนนี้บอกฉันต้องกลับไปบอกลูกฉันก่อน ว่าฉันจะให้เธอไปเยี่ยมบ้านอะไรอย่างเงี้ย บอกโอ๊ย ฉันมีเป็นผู้หญิงเนี่ย จะไม่รับผิดชอบเลยอย่างงู้นอย่างนี้ฉันสองแม่ลูกน่ะอะไรอย่างงู้นอย่างนี้มีลูกสองคนค่ะไม่ทำงานทั้งแม่ทั้งลูกค่ะ ไปหลอกลวงเขากินไปวันวันหนึ่งนะ ไปอยู่กับใครก็ไปหลอกลวงเขากินจนหมดแล้วก็หนีกินจนหมดแล้วก็หนีค่ะ คนพันนี้เนาะไม่ไหวตอนสุดท้ายก็ลำบากแหละ ใช่ไหมล่ะ ทีนี้เศรษฐีเนี่ยก็โอ้ดวงไม่ดีไปเถอะดวงซวย พอไปคุยกับมันสามแม่ลูกนี่ตามไปที่บ้านเลย ตามไปที่บ้านเสร็จ แล้วก็เข้าไปค้นห้องของลูกสาวอะ ค้นนู่นค้นนี่เอาทองมานู่นนี่นั่นมาเอาอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นี่ เอาเสื้อผ้าเข้ามาใส่อะไรอย่างเงี้ย ทีนี้ก็พออยู่ได้ไม่ถึงอาทิตย์มั้ง บอกกับเศรษฐีบอกว่า อยากจะให้ลูกสาวอะไปอยู่บ้านหลังเล็กข้างล่าง และข้างบนเนี่ยเขาอยากจะให้ลูกเขาอยู่ ดูดิไล่ลูกเจ้าของบ้านลงไปอยู่ข้างล่างคุณแม่เลี้ยงใจร้ายไหมนะอะไร และเจ้านี้ก็ กลัวพ่อจะไม่สบายใจก็เลยไป ลงไปอยู่ข้างล่าง ลงไปอยู่ข้างล่าง เช้าก็มาก่อนไปทำงานต้องมาทำกับข้าวกับปลาให้เขาสามแม่ลูกนี่กินก่อนนะ เขามีงานประจำอยู่แล้วเขาเรียนจบแล้วเขาก็ทำงานนั่นแหละ แล้วก็ บางวันก็ไม่ได้ไปทำมันใช้งานจนแบบว่าไม่ต้องทำงาน ไม่ไปทำงานข้างนอกนะคะนั่นแหละ พอเจ้านี้แต่งตัวจะไปทำงานแม่เลี้ยงก็เรียกไว้เรียกมาใช้ ถ้าไม่ตามใจก็ตบตีนั่นแหละ นั่นแหละ พ่อก็ไม่รู้ก็ไม่กล้าบอกพ่อตัวเองไม่กล้าบอกพ่อ พ่อก็สังเกตดูลูกสาวทำไมซึมซึมนะ ซึมซึม แต่พ่อมันก็คิดว่าเมียใหม่รักลูกมันค่ะ มันก็ยกให้เมียใหม่นี่จัดการดูแลลูกมันให้หมดทุกอย่าง นะ สอนนู่นสอนนี่ไม่ใช่สอน เพราะเด็กอ่ะ เด็กคนนี้มันลูกสาวเศรษฐีมันทำเป็นหมดทุกอย่างเพราะมันมีแม่นมแม่ครัวคอยดูแลอยู่แล้ว ไอ้สามแม่ลูกอ่ะทำอะไรไม่เป็นค่ะนั่นแหละ มันก็อ้างว่ามันเนี่ยจะสอนลูกเศรษฐีอย่างงู้นอย่างนี้จะสอนให้เป็นคุณสตรี แต่ไม่สอนลูกตัวเองซะก่อน นะนั่นแหละ ไอ้เศรษฐีนี่ก็เชื่อเมียใหม่เนาะเชื่อเมียใหม่ พอไปมาอีกสักพักหนึ่ง ก็ไปใส่ร้ายลูกเศรษฐีว่า มีผู้ชายมามั่วอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้น แล้วก็ให้ ผัว เศรษฐีนะขังลูกสาวไว้ ขังลูกสาวไว้ไม่ให้ออกไปไหนเลย พอเวลา แล้วมันก็บอกกับเมียน้อยมันบอกให้เฝ้าดูลูกมันด้วยแล้วมันจะไปค้าขาย ดูมันร้ายไหมเนี่ย แล้วก็ เมียน้อยก็ได้โอกาสสิเศรษฐีไปนานๆก็ ลากมาตีบ้างลากมานู่นมานี่บ้างทรมานบ้างข้าวไม่ให้กินบ้างอะไรบ้างสารพัด ทำ ก็ ไอ้ลูกเลี้ยงก็จะได้รู้ไง จะได้รู้ ว่าแม่เลี้ยงเนี่ยร้ายแค่ไหน ตอนแรกก็ไม่เชื่อใคร เขาบอกโอ้อย่าเลยอย่าเลยอย่าเอาแม่เลี้ยงเข้ามาบอกไม่เป็นไรหรอกไม่เป็นไรไม่เป็นไรตอนสุดท้ายโดนทรมานค่ะ ทรมาน ข้าวปลาก็ไม่ให้กินถ้ามี แล้วก็มีหมอคนหนึ่งเป็นหมอสัตวแพทย์เป็นหมอสัตว์อะเนาะอันนี้ มาจีบมันตอนทำงาน ก็ตามมาส่งที่บ้าน ไอ้เมียน้อยก็โอ้โห แกล้ง แล้วก็แกล้งไปเชิญไอ้หมอมากินข้าวแล้วก็ให้ลูกเศรษฐีมาทำกับข้าวให้หมอกิน ไอ้หมอก็เห็นมองดูทุกอย่างว่าแฟนมันโดนทรมาน มันก็เก็บข้อมูลไว้เก็บข้อมูลไว้ ทีนี้ไอ้แม่เลี้ยงอ่ะ ไอ้ลูกเลี้ยงเนี่ยกำลังถือน้ำมาเสิร์ฟเนี่ย ผลักลูกเลี้ยงถ้ากระเด็นเลย ผลักลูกเลี้ยงกระเด็น แล้วก็ไอ้หมอนี่ก็เข้าไปประคองไปช่วยพาลงไปบ้านหลังเล็กนะ แล้วมันก็ไปบอกเศรษฐีบอกว่าลูกสาวตัวเองอ่ะโดนแม่เลี้ยงกับลูกสาวแกล้ง พ่อมันก็ยังไม่เชื่อตอนแรกก็ไม่เชื่อว่า ไอ้เมียใหม่มันไม่กล้าทำกับลูกมันหรอกอย่างงู้นอย่างนี้นะ ทีนี้ก็ไอ้หมอก็ชวนว่าที่พ่อตาเนี่ยให้มาแอบดู ไอ้เจ้าเนี่ยโดนทรมานมา6 วันแล้วอันนี้เป็นวันที่7พ่อมันมาเจอกำลังทุบตีข้าวปลาก็ไม่ให้กิน ทุบตีลูกมันแล้วมันก็วิ่งเข้าไปประคองลูกมัน อีเมียน้อยก็ตกใจสิตกใจว่าเอาผัวมันบอกว่าเดือนหน้าจะมาทำไมมาวันนี้อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าที่ลูกเขยไปบอก เขาก็มาเห็นกับตาเลยคนนี้ เห็นกับตาก็ ทำลูกฉันทำไมอย่างงู้นอย่างงี้เศรษฐีว่า อีแม่เลี้ยงก็ยังไม่ทันได้แก้ตัวอะไรอืออาอาอืออามันหาทางออกไม่เจอไงคะ เพราะก็ไม่เห็นคาตาตีลูกเขาอยู่นะคะนั่นแหละ จะบอกลูกเขาทำผิดอะไรอย่างเงี้ยมันบอกไม่ทัน มันไม่ได้ทำผิดอะไร แล้วมึงไม่ให้เขากินข้าวตั้งอาทิตย์หนึ่งนั่นแหละ แล้วพ่อเขาก็บอกว่า มึงอ่ะ3 คนมึงออกจากบ้านกูเดี๋ยวนี้เลย ถ้ามึงไม่ออกไปนึกกูจะเอาปืนมายิงกับบานมึง3 คน มึงเข้ามาอยู่บ้านกูแล้วมึงทำร้ายลูกกูอย่างงู้นอย่างนี้นะโอ้โมโหใหญ่เลย ไอ้3แม่ลูกก็จะแก้ตัวก็ไม่ได้แล้ววิ่ง เก็บข้าวของวิ่งเตลิดเปิดเปิงกลับไป ก็ไปเกาะเขาเหมือนเดิมเกาะแบบเนี้ยเกาะคนโน้นคนนี้จนทั้งหมู่บ้านเขารู้กันหมด ก็เลย มีความลำบาก ไปเกาะตรงนู้นเขาก็ไม่ให้เกาะเกาะตรงนี้ก็ไม่ให้เกาะเขารู้นิสัยหมด ก็เลยต้องย้ายไปอยู่อีกหมู่บ้านหนึ่ง หมู่บ้านหนึ่งก็ทำนิสัยแบบเดิมแบบเดียวกัน ทำแบบนิสัยแบบเดียวกันนะคะ ทำแบบ ไปอยู่บ้านใครก็ผานสมบัติเขาผานสมบัติเขาไม่ทำมาหากินค่ะ มีแต่แต่งตัวซื้อของเที่ยวอะไรอย่างเงี้ย ผานสมบัติ ผานสมบัติเขาไปเรื่อยๆเขาก็ขับไล่แบบนี้ขับไล่เรื่อยๆเหมือนกับเศรษฐีขับไล่เนี่ยอย่างเงี้ย ไปตลอดตลอด ไม่พึ่งพาตัวเองไปพึ่งกับคนอื่น นั่นแหละ โอ้ยใจร้ายใจดำกันจ้าใจร้ายใจดำกันจริง6 นาที ตอนนี้ได้11 นาทีนะคะ11 นาทีนะคะ จะเอาให้ได้15 นาทีนะคะเพื่อนๆเนาะแล้วก็จะลงหวัดดีจ้าหวัดดีค่ะเข้ามากันเลยค่ะเดี๋ยวป้าลงแล้วป้าจะอ่านนะคะนะ แล้วป้าจะอ่านนะคะเพื่อนๆเนาะหวัดดีค่ะหวัดดี หวัดดีทุกคนเลยค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะเพื่อนๆ YouTube ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ช่องนี้โอเคนะคะ ยอดวิวสูงค่ะยอดวิวคลิปแต่ละคลิปเป็นพันพันขึ้นพันขึ้นนะคะ สวัสดีนะจ๊ะสวัสดีค่ะ สวัสดีนะเพื่อนๆเนาะสนับสนุนป้าสุวิมล ลีอมรสิริค่ะ ป้ามาไลฟ์เอาเวลาลูกป้ายังติดเวลาช่องอยู่120 ชั่วโมงค่ะ ป้าเข้ามานี่เขาต้อง พอเข้ามาเสร็จเนี่ย พอป้าได้400 คนป้าเข้ามาไลฟ์แต่ถ้าป้าไลฟ์สดตั้งแต่50 คนเนี่ยป่านี้ป้าคงพ้นแล้วล่ะ ชั่วโมงนะคงพ้นแล้ว120 ชั่วโมง เพราะป้าไลฟ์วันหนึ่งก็ไม่ถึง รวม3 ครั้งก็ไม่ถึงนะคะ ครั้งละ15 นาที15 นาทีอย่างเงี้ยนะคะ วันหนึ่งก็แค่45 นาทีถูกไหมนั่นแหละ แล้วเดือนหนึ่งมันก็ได้แค่ไม่ วันหนึ่งก็ไม่ถึงชั่วโมงนะคะ ได้45 50ประมาณตรงนี้นะคะนั่นแหละ มันก็ยังไม่ถึงชั่วโมงนะต้องไลฟ์ โอ้ถ้าป้าไลฟ์ตอนได้50คนนะผู้ติดตาม50คนนะ ตอนนี้ผู้ติดตาม1,000 กว่าคนค่ะ1,000 กว่าคนนะคะ พันเท่าไหร่ยังไม่รู้นะคะนะนั่นแหละ ป้าขึ้นมาไลฟ์ตอนนั้นอ่ะ400กว่าคนค่ะ400กว่าคน แล้วนี่ป้าไลฟ์มา2 เดือน2 เดือนนะคะ ได้ผู้ติดตามมาเพิ่มมาเป็น600กว่าคนนะ นั่นแหละตอนนี้ก็ได้1,000 กว่าคนแล้วนะคะเพื่อนๆเนาะ ผู้ติดตามบริสุทธิ์นะคะ โอ้ยวันหนึ่งจะได้สักคนสองคนนะคะไม่ได้กันง่ายๆนะคะ เว้นแต่คนก็มาเปิดช่องมาใหม่อย่างเงี้ยใหม่มาติดตามเราใหม่อย่างเงี้ยเราถึงจะได้นะคะนั่นแหละ เขาเรียกผู้ติดตามบริสุทธิ์ไม่ใช่คนเดียวดูแล้วดูอีกไม่ใช่นะคะ เขาจะคิดครั้งเดียวค่ะ ครั้งแรกที่เราเข้ามานะคะนั่นน่ะผู้ติดตามใหม่นะคะเพื่อนๆ นั่นแหละผู้ติดตามใหม่ แล้วทีนี้ป้ามาติดชั่วโมงโอ้ยถ้าป้าไลฟ์ตั้งแต่50คนนะเขาบอก50คนขึ้นไลฟ์ได้ป้าก็ไม่รู้ไงจนได้400กว่าคนป้าจึงจะมาขึ้นไลฟ์นั่นแหละ ถ้ารู้ว่า50คนว่าป่านี้ป้าคงพ้นแล้วล่ะลูกเอ้ยเนาะ คงพ้นแล้วล่ะ แต่ตอนนี้ก็เพื่อนๆก็เข้ามาเรื่อยค่ะเข้ามาวันหนึ่งก็50 60คนมั่งอ่ะ อย่างเงี้ยค่ะมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะนะ ผู้ติดตามเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆค่ะ สวัสดีนะจ๊ะป้าสุวิมล ลีอมรสิริค่ะ มาไลฟ์ขอเวลาค่ะเวลาป้ายังไม่ครบนะคะ เวลาป้ายังไม่ครบ เวลาป้าเขาตั้งเวลาให้อ่ะ ตั้งเวลาให้120ชั่วโมงถ้า120ชั่วโมงแล้วก็ถึงจะปลดล็อกเรานะคะ ปลดล็อกแล้วทีนี้ไม่รู้จะมีข้ออะไรให้เราทำต่อเราก็ยังไม่ทราบนะคะ แต่ทุกคนก็บอกว่าทำเวลาเสร็จก็คือจบเขาว่างี้นะคะ ทำเวลากว่าจะทำเวลาจบก็คงหลายเดือนอยู่ค่ะ ตอนนี้ป้าไลฟ์มา2 เดือนค่ะ นะ2 เดือนจะได้สักกี่นั้นแล้วจะได้มาถึง40-50 ชั่วโมงหรือยังยังไม่ถึงหรอกเนาะ อย่างไปก็คงจะ20 ชั่วโมงได้อย่าง2 เดือนถูกป่ะนั่นแหละ โอเคนะคะเดี๋ยวป้าจะลงก่อนนะลงก่อนนะคะ ลงก่อนนะดูซิ นี่แหละเอาไฟตรงนี้แหละไม่ต้องเดินเป็นไกลหรอกไฟตรงนี้นะคะไฟตรงนี้ดูนะคะ ไฟตรงนี้ดูเดี๋ยวดูก่อนดูก่อนนะคะ ดูก่อนนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเป็นภาษาอังกฤษหมดเลยค่ะทักทายทักทายขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ ส่งสติกเกอร์ให้ใช่ไหม สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ทักทายค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะสวัสดีนะคะ ที่เข้ามาทักทายป้าสุวิมลนะคะ ขอบคุณนะคะ ป้าจะแชร์แล้วนะคะ สวัสดีค่ะ ทุกคนค่ะ ถ้าภาษาอังกฤษป้าจะอ่านไม่ออกนะลูกนะ แต่ภาษาไทยก็พออ่านได้นะคะ